สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 29 พฤษภาคมถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภนะคะ เรื่องความโชคดี การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้มีสถานการณ์ที่ดีขึ้น มีความราบรื่นมากขึ้น บางรายก็เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ การเดินทางไปด้วยทำงานไปด้วย หรือการติดต่อทางไกลนะคะ การที่เข้าสังคมต่างๆ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่อยู่ที่อาศัย เรื่องของที่ดิน เรื่องของวัตถุชิ้นใหญ่เกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายรับมากกว่ารายจ่าย ทำให้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ยังมีเกณฑ์มีโชคลาภฟุกๆเกิดขึ้นได้ด้วย สุขภาพช่วงนี้นะคะ ที่ป่วยก็จะแข็งแรงดี ได้ยาดีรักษา บางรายก็จะต้องออกกำลังกายดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ การบริหารจัดการเรื่องอาหารการกิน หรือการลดละเลิกเหล้าบุหรี่นะคะ สิ่งที่ ไม่ดีต่อร่างกาย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางแล้วพบรัก หรือการพบรักปุ๊บปั๊บจากการทำงาน การพบเจอกันนะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์ได้สละโสด ส่วนท่านที่มีคู่แล้วช่วงนี้ความรักนะคะ มีความลงตัว บางคู่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ การปรับปรุงบ้านและที่ดิน หรือการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน บางคู่ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกล เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือทำงานร่วมกันก็ได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ